สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วเด้อกะยายวาสนาเดินดงวันนี้พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดโคกหนองลมเด้อพอแล้วเด้อพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันนี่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  นี่ นี่เด้อพี่น้อง เห็ดหนังงัวเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ นี่เด้อ นี่เด้อพี่น้องเพิ่นน่ะดอกมันก็ใหญ่ๆ แหน่จุ่มมันพี่น้องเอ้ย นี่เด้อค่ะ สุดยอดอีหลีพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ เด้อพี่น้องจุ่มหนึ่งเด้อค่ะ นะคะ นี่อีกจุ่มหนึ่ง อืมอีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง สามจุ่มเลยเด้อพี่น้องนี่ อืม เห็ดดังเลยเด้อพี่น้องบัดที่นี่พอแล้วเด้อของดีคักๆเด้อนี่ของดีคักๆเด้อนี่ เฮ้อน่ะ สุดยอดเด้อบัดที่นี่ นี่ โอ้ยมีแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย คักบ่ พี่น้องเด้อพออีกแล้ว สวยๆเลย นี่ไงเด้อพี่น้อง ดอกปักงามเลยดอกใหญ่ เนี่ย มันนี่เด้อพี่น้องพอแล้วเด้อค่ะ ดอกหนึ่งบักใหญ่เลย คุณน่ะ เอาเด้อพี่น้อง เป็นหนังงัว อืม เด้อ นี่เห็ดเพิ่งเขากี้ใหม่ พี่น้อง พอแล้วเด้อค่ะสวยๆงามๆเลยแต่แกงแซ่บคือหยังนี่ สวยๆงามๆเด้อพี่น้องพอแล้วเด้อพี่น้อง เด้อค่ะ เดี๋ยว อีกก่อนเดี๋ยวเด้อ นี่ เห็นไหม นี่ เด้อพี่น้อง ถอยไปเด้อ นี่ จุ่มตะเลาะ นี่เด้อพี่น้องเห็ดดังงัวเด้อวงในพี่น้อง โอ้ยแม่นเห็ดตะไคร้เด้อพี่น้องนี่ เห็ดตะไคร้ค่ะ แม่น เห็ดตะไคร้ นี่เด้อพี่น้องพ่อยเลยเด้อพี่น้องเห็ดดังงัวเด้อ เด้อค่ะ นี่ อืม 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 เห็นเด้อพี่น้องโอ้ยมาคักแท้เนาะ ตะเลาะแตะและอยู่ในพี่น้อง อันนี้เห็ดขี้เบียร์เด้อพี่น้องนี่ คันไผบอกว่าฟังก็กินโลด
แล้วมันเป็นหยังล่ะ
ตาย อืมเด้อพี่น้อง พอแล้วเด้อค่ะ อืม เด้อพี่น้อง อืม ดอกนึง เด้อพี่น้อง เด้อค่ะ
เฮ็ดหยัง
เห็ดหนังงูว่ะ มึงแน่ เหยียบกันนี่ อืมมาเด้อพี่น้อง เห็ดดังงัวอีกละ เด้อพี่น้องจุ่มหนึ่ง อืม เด้อพี่น้องพ่ออีกแล้วเด้อยายวาดมือนี่คักอีหลีว่ะ เด้อพี่น้องพ่ออีกแล้วเด้อจุ่มๆนี่เป็นตะแกรงแซ่บๆเด้อพี่น้อง เนี่ย นี่ตะจุ่มอ้อยต้อย เห็ดกำลังออกนี่ออกแล้วล่ะ เด้อพี่น้อง นะคะ อันนี้ไว้เป็นเสียใช่ไหมพี่น้องเขาเหยียบ อืม อืม เด้อพี่น้อง นะ เด้อพี่น้องอันนึง อีกนึง อ๋อ อ่านี่เด้อพี่น้อง ใส่ละเด้อสามจุ่ม เด้อพี่น้องพ่ออีกแล้วเด้อจุ่มงามๆสวยๆเด้อพี่น้องนี่ คุณน่ะ นี่ แม่ นี่เด้อพี่น้อง อันนี้ไอ้จุ่มยักษ์เลยบัดนี่ โอ้ยเกิดเป็นเงาเพชรเนาะ นี่จ้า พี่น้องพออีกแล้วเด้อจุ่มหนึ่งนี่ค่ะ ได้เวลาเลยเด้พี่น้องบาดที่นี่ สิลาพี่ลาน้องเลยเด้ เก็บเห็ดเบิ่งแน่พี่น้อง ได้ปลายได้มื้อนี่ พุ่นน่ะ เบิ่งแน่ยายวัดบ่ธรรมดาเด้อมื้อนี้ค่ะ นี่ก็สิลาพี่ลาน้องเมียเลยค่ะบาดที่นี่ อ้าวเบิ่งชมพี่น้อง อย่าลืมวาสนาเดินดงเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อทุกผู้ทุกคนให้กำลังใจยายวาสนาเดินดงบ๊ายบาย